สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เรากำลังจะสื่อสารกันเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมนะคะ ที่จะฟื้นฟูร่างกายและจิตใจของเรา หนึ่งในกิจกรรมที่น่าสนใจคือกิจกรรมศิลปะบำบัดนะคะ กิจกรรมศิลปะบำบัด ในภาพนี้ก็จะเป็นตัวปูเองนะคะ กับกระบวนกรคุณนิชา ซึ่งพากันไปอาบป่าแล้วหนึ่งในกระบวนการการอาบป่า เราก็ใช้ศิลปะนะคะ อันนี้รวมไปจนถึงการเขียนด้วย การเขียนเวลาที่เราเขียนเพื่อที่จะบรรยายอะไรสักเรื่องหนึ่งเนี่ย เราจะต้องผ่านกระบวนการความคิด ผ่านการขีดเขียน ผ่านตัวหนังสือนะคะ ดังนั้นในขณะที่เรากำลังคิดกลั่นกรองออกมาเป็นตัวหนังสือแล้วบรรจงเขียนลงไปนะคะ บรรจงเขียนลงไป ทุกครั้งที่เราเขียน ทุกครั้งที่เราเขียน ทุกครั้งที่เราคิดแล้วเขียน เรากำลังผ่อนคลายนะคะ เรากำลังผ่อนคลาย อันนี้ไม่รวมเรื่องข้อสอบนะคะ เวลาสอบอาจจะเครียดมากกว่าเดิม แต่ถ้าหากว่าเรามีอิสระในการคิดนะคะ ใน topic ใดๆก็ตาม และเราก็เขียน บางท่านบางครั้งบางคนเนี่ยเอ่อเลือกการเขียนไดอารี่เป็นการผ่อนคลายนะคะ เราเขียนสิ่งที่เราเจอ สิ่งที่เราพบ สิ่งที่ตกกระทบในใจของเรา สิ่งที่ตกผลึกในความคิดของเราเรียบร้อยแล้ว เราเขียนออกมานะคะ ดังนั้นการขีดการเขียนจึงเป็นส่วนหนึ่งของการผ่อนคลาย เป็นกิจกรรมที่ทำได้ง่ายนะคะ สามารถทำได้ที่บ้าน ทำเมื่อไหร่ก็ได้ที่เรามีกระดาษปากกาหรือแม้กระทั่งปัจจุบัน เรามี electronic pencil เรามี pad มี gadget ต่างๆ เราเขียน เขียนเพื่อผ่อนคลาย เขียนเพื่อระบายนะคะ เขียนแล้วกลับมาอ่านใหม่กี่ครั้ง edit ได้ เปลี่ยนแปลงได้ ดูการพัฒนาทางอารมณ์ได้ เอ๊ะ เมื่อเดือนก่อนฉันเป็นอย่างนั้น วันนี้ฉันเปลี่ยนความคิดไปแล้ว ความรู้สึกแย่ๆหายไปไหนนะ หรือฉันกำลังตกหลุมพรางทางอารมณ์ ฉันกำลังดำดิ่งลงไปในความรู้สึกที่แย่กว่าเดิม ดังนั้นการเขียนจึงเป็นส่วนหนึ่งของการฟื้นฟูจิตใจนะคะ ชวนให้เขียนค่ะ เขียนความรู้สึก เขียนประสบการณ์ เขียนการตกตะกอนทางอารมณ์นะคะ แต่งกลอนก็ได้ค่ะ แต่งกลอนก็ช่วยให้เราฝึกทักษะบางอย่างที่ช่วยกระตุ้นความคิดนะคะ กิจกรรมบางอย่างที่น่าสนใจก็คือการวาดรูป ระบายสีนะคะ การทำงานศิลปะเราเรียกว่าศิลปะบำบัดนะคะ เราอาจจะใช้สีไม่ว่าจะเป็นสีน้ำ สีไม้ สีเมจิก เราอาจจะใช้เศษวัสดุธรรมชาติ ในการประดิษฐ์การ์ด เพื่อส่งให้กับตัวเอง ส่งให้กับคนที่เราต้องการสื่อสาร การประดิษฐ์ การสร้าง การ create งานการคิดสร้างสรรค์แบบนี้ช่วยให้เราผ่อนคลาย เลือกกิจกรรมที่เหมาะกับตัวเองนะคะ รวมไปจนถึงในภาพถ้าขยายให้เห็นใหญ่ๆนะคะ ถ้าขยายให้เห็นใหญ่ๆ ในภาพนี้สิ่งที่เราเห็นคือ การชงชานะคะ การชงชา การดื่มน้ำชานะคะ เลือกกลิ่น เลือกรสชาติของชาที่เหมาะกับเรา บรรยากาศของการล้อมวง ดื่มชา จิบชานะคะ ภายใต้ร่มเงาไม้ เสียงนกร้อง แดดอ่อนๆ แล้วพูดคุยกัน นำมาซึ่งความสบายกายสบายใจ อาจจะมีเค้กเล็กๆนะคะ บิสกิต คุกกี้นะคะ อาจจะมี snack ที่ขบเคี้ยวได้เพื่อความเพลิดเพลินนะคะ การที่เราได้มาล้อมวงพูดคุย ผ่อนคลาย ไม่เร่งรีบ กิจกรรมเหล่านี้ช่วยฟื้นฟูจิตใจได้อย่างดี เราอาจจะรู้สึกขอบคุณตัวเอง เราอาจจะรู้สึกขอบคุณธรรมชาติ เราอาจจะรู้สึกขอบคุณคนที่อยู่ตรงข้ามเรา เราอาจจะรู้สึกขอบคุณคนที่อยู่เคียงข้างเรามาโดยตลอด เขียนสิคะ เขียนการ์ด ประดิษฐ์การ์ดก็ได้นะคะ สื่อสารให้เขารู้ว่าเรารู้สึกขอบคุณ ขอบคุณเขา หรือแม้กระทั่งขอบคุณตัวเองนะคะ โอบกอดตัวเองนะคะ โอบกอดตัวเองเสมอ ให้ความรักกับตัวเอง ฟื้นฟูเยียวยาจิตใจได้ด้วยตัวเอง ด้วยการให้ความรัก ให้สิ่งที่ดี ให้ทัศนคติบวก ให้กำลังใจกับตัวเองนะคะ พาตัวเองก้าวข้ามผ่านความรู้สึกที่ไม่ดีนะ เราสามารถดูแลตัวเองได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเรา ขอบคุณและสวัสดีค่ะ